I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เผยชื่อกองหลังเป้าหมายใหม่ของลิเวอร์พูลหวังสอยฟรีจบซีซั่นนี้ สื่ออเมริกันเล่นข่าวนะครับปากหลังเป้าหมายใหม่ตัวเลือกเซอร์ไพรส์ที่ลิเวอร์พูลจะเดินเรื่องคว้าตัวในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์หน้าได้แก่อีวานเอนติกาเซนเตอร์แบ็กของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่มีโอกาสสูงถูกดึงตัวมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวซึ่งสวนทางกับกองหลังบางรายที่ต้องเก็บข้าวของออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปโดยทางกองหลังของลิเวอร์พูลนะครับถูกมองว่าน่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีทั้งโจโกเมสเจอมาติปและแนทฟิลิปที่ถูกคาดหมายกันว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมไปส่วนทางตัวที่อยู่ในข่ายจะถูกดึงเข้ามาใหม่ก็ประกอบไปด้วยตัวเลือกอย่างยอสโก กาวดิโอของอาบาริซิกและเลวี่คอลลินส์เด็กปั้นของเชลซีที่ณเวลานี้เล่นยืมตัวกับไบรตันล่าสุดเป็นเบนจาคอบผู้สื่อข่าวจาก ซี บี เอส Sport เปิดเผยเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ไม่น้อยกว่าใครนั่นก็คือเอวันเอนดิกากองหลังชาวฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบสาม ปีของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่สร้างชื่อในลีกเมืองเบียร์มานานถึง ห้า ปีและกำลังจะหมดสัญญาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้พอดี เอวันอินดิกานะครับที่กำลังจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นและเป็นนักเตะประเภทที่ลิเวอร์พูลโปรดปรานมากเพราะพวกเขารู้ดีถึงมูลค่านักเตะที่มีพวกเขาชื่นชอบในพรสวรรค์ของเขาและเป็นหนึ่งในนักเตะที่กำลังถูกจับตามองอย่างจริงจังนะครับ ไม่หวั่นเอเลียตมองโอกาสปะทะกับกาซีเมโร่เป็นความท้าทายที่ดีฮาวิเอเลียตนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลมองโอกาสที่ได้ปะทะกับแข้งที่มีประสบการณ์อย่างโชกโชนอย่างกาซีเมโร่และราฟาเอลวารานของแมนยูในศึกแดงเดือดที่ผ่านมาว่าเป็นความท้าทายที่ดี ฮาวิเอเลียตได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มแมนยูไปถึง เจ็ดศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ ในแต่ละเกมที่คุณลงสนามมันก็คือความรู้สึกนั้นเลยเหมือนฝันเอเลียตกล่าวหลังจบเกมในศึกแดงเดือดผมก้าวลงสนามที่นี่หรือสนามซ้อมเมื่อผมสวมเสื้อและลงเล่นผมเหมือนอยู่ในฝันแต่ในเวลาเดียวกันคุณต้องมีความเป็นมืออาชีพคุณไม่สามารถรู้สึกอะไรได้มากเกินไปกับสถานการณ์ใดคุณต้องโฟกัสและนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามทำคุณจะสัมผัสถึงเสียงที่กระหึ่มและความตื่นเต้นเมื่อเกมนั้นจบลงมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความเป็นมืออาชีพและพยายามมีอิทธิพลต่อการแข่งขันเมื่อได้ลงเล่น ผมจะไม่พูดว่าผมกังวลผมกังวลบางทีเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมมี เพราะนี่คืองานของผมผมอยากจะพูดว่ามันคือความท้าทายที่ดีคุณกำลังลงไปต่อกรกับนักเตะอย่างกาซีเมโร่และราฟาเอลวารานนักเตะที่ผ่านเกมใหญ่ๆมาอย่างโชกโชนและคว้าแชมป์มาอย่างมากมายมันเป็นความท้าทายเสมอและผมก็พยายามใช้มันให้ได้มากที่สุดในทุกๆเกมที่ผมสามารถสร้างสถานการณ์ต่างๆที่คุณเจอโดยส่วนตัวแล้วมันคือความผิดพลาดที่ผมมองย้อนกลับไปนั่นคือสิ่งที่ผมมีสมาธิอยู่และวิธีที่ผมใช้พัฒนาแก้ไขสำหรับเกมต่อไป มันไม่เกี่ยวอะไรกับความเกรงใจผมรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกโอกาส และผมจะไขว่คว้ามันด้วยตนเองและสองมือผมแค่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองและผมก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีม ยอมรับผิดยูฟ่าจ่ายเงินค่าตั๋วคืนแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคน คืนเงินค่าตั๋วแฟนหงส์ ยูฟ่าตกลงคืนค่าตั๋วทั้งหมดราวหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านบาทให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนหลังจากล้มเหลวในการจัดการนำไปสู่ความวุ่นวายก่อนเกมชิงดำยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เมืองน้ำหอมเมื่อซีซั่นที่แล้ว สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าประกาศคืนเงินค่าตั๋วให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนที่เดินทางเข้ามาชมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่สนามสตาดเดอฟรองซ์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาเกมนัดชิงดำถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปซีซั่นที่แล้วซึ่งเรอัลมาดริดชนะไป หนึ่งศูนย์ มีเหตุการณ์วุ่นวายเมื่อแฟนบอลจำนวนหนึ่งเข้าสนามไม่ได้ แม้จะมีตั๋วแล้วก็ตามจนเกิดความชุลมุนวุ่นวายที่หน้าปากประตูทางเข้าการที่มีกองเชียร์บางรายถูกแก๊สน้ำตาและสเปรย์พริกไทยจากตำรวจที่ฉีดใส่ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดก็ได้เรียกร้องความเป็นธรรมและความรับผิดชอบจากยูฟ่าก่อนที่องค์กรลูกหนังยุโรปจะแถลงการขอโทษทั้งสองสโมสรหลังเกิดปัญหาขึ้นเพราะการจัดการที่ผิดพลาดของยูฟ่าและเจ้าภาพเองรวมทั้งล่าสุดมีการมาตรการคืนเงินค่าตั๋วกับแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่าน โดยสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลได้ตั๋วเข้าชมเกมทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบแปด ใบโดยบัตรราคาสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสิบ ปอนด์หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ บาทและขั้นต่ำสุด หกสิบสอง ปอนด์ประมาณ สองพันหกร้อยสี่ บาทส่งผลให้ยูฟ่าต้องจ่ายเงินคืนให้กับกองเชียร์หงส์แดงทั้งหมดราว สาม ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทนะครับ แรงกระตุ้นชั้นดีเฮนเดอร์เปิดเผยเคล็ดลับฟอร์มโหดพิฆาตแมนยู แรงกระตุ้นฝังผี จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมของลิเวอร์พูลนะครับเปิดเผยเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้หงส์แดงระเบิดฟอร์มสุดยอดไล่ถลุงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ็ดศูนย์ ขาดว่าไม่ขี่เสดวดที่สนามแอนฟิลด์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยเจ้าบ้านได้ประตูนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในช่วงท้ายครึ่งแรกจากนั้นเดอะเรดก็โชว์ฟอร์มเทพตะบันตะไคร่คู่แข่งคู่อริเพิ่มเติมอีกถึงหกลูกทำให้พวกเขาชนะแมนยูไปแบบขาดลอยเละเทะเป็นประวัติศาสตร์เฮนเดอร์สันนะครับยอมรับการเห็นแมนยูประสบความสำเร็จคว้าแชมป์คาราบคัพในการนี้เป็นแรงกระตุ้นชั้นดีสำคัญทำให้พวกเขา และพวกพี่น้องแข้งลิเวอร์พูลทุกท่านโชว์ฟอร์มสุดยอดไล่ถล่มไม่นับญาติยับไปแสดงเลยทีเดียว ยูไนเต็ดเล่นดีเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมามันน่าจะปวดที่เราต้นทุนดูพวกเขาชูโทรฟีแชมป์สำหรับเรานี่คือการแสดงให้เห็นถึงระดับความสามารถของเราต่อจากนี้เราทำแบบนี้ให้ได้ทุกๆเกมผมมีความสุขกับโมซาลาห์จริงๆเพราะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจำนวนประตูที่เขาทำได้ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษระบุตอนนี้โมเมดซาลาห์ก็ทำสถิติแซงหน้าร็อบบี้ฟาวเลอร์ด้วยการเป็นนักเตะที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดของสโมสรที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลูกหลังซัดสองตรงในเกมหนึ่งเดือดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะ ทำอย่างนี้มีใจให้ใช่ไหม จูดเบลลิงแฮมโคตรแสบนะฮะหลังโพสต์ ไอ จี ล่าสุดเป็นรูปตัวเขาสมัยยังเป็นเด็กและสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดซึ่งน่าจะสื่อความหมายถึงเกมนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหอย่างนี้ก็มีใจก็รีบย้ายมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับแสดงว่ามีใจแน่ๆอยากย้ายมาใช่ไหมหลังจากที่เกมหนึ่งเดือนนะครับลิเวอร์พูลสามารถถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้เจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งเลขเจ็ดนี้ก็ทำให้มีการยกเอามาล้อแมนยูกันยกใหญ่นะครับสำหรับแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลนะครับอย่างเช่นเซเว่นอัพนะครับที่มีเลขเจ็ดที่เป็นเครื่องดื่มเข้าเซเว่นกันหรือยังนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับแล้วก็คือตัวเลขเจ็ดนะฮะที่นำมาใช้ล้อกันล่าสุดจูดเบลลิงแฮมนะครับก็โพสต์ ไอ จี นะฮะในสตอรี่ของเขาซึ่งโพสต์เป็นรูปตัวเขาสมัยยังเป็นเด็กและสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดซึ่งน่าจะตีความหมายว่าลิเวอร์พูลถล่มแมนยูเจ็ดลูกนะครับเพราะว่าพ่อของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่แน่นะฮะพ่อเนี่ยชื่นชอบลิเวอร์พูลลูกชายก็น่าจะซึมซับด้วยการดูลิเวอร์พูลตั้งแต่วัยเด็กนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะฮะแต่ที่แน่ๆนะฮะเขาก็เคยไปกดถูกใจรูปของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับที่ถ่ายรูปไว้กับ scoreboard เจ็ดศูนย์ ของแมนยูนะฮะในช่วงหลังจบเกมที่แอนฟิลด์นะครับเขาก็ไปกดถูกใจนะฮะมีใจก็ย้ายมาไอ้หนู เบนฟิก้าคอลเลกชันมีการพบเห็นแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับอยู่ในสนามในเกมที่เบนฟิก้าเอาชนะฟามาลิคาวส์ไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลของเราครับมีปัญหาเกมรับนะครับที่ต้องหานักเตะมาช่วยแบ่งเบาภาระเวอร์กิล ฟานไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้เนื่องจากโจโกเมสและทางด้านของเจอมาติปนั้นไม่น่าไว้วางใจนะครับโดยเฉพาะลูกกาน่าไม่แน่นะครับว่าทั้งสองคนนี้อาจจะย้ายออกจากทีมโดยการรายงานล่าสุดอ้างว่ามีคนพบเห็นทีมงานแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับไปนั่งชมเกมเพื่อเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นและพัฒนาการของดูโอเบนฟิก้าซึ่งเป็นกองหลังกับกองกลางนะครับมีสองคนนะฮะนั่นก็คืออันโตนิโอซิวากองหลังในวัยสิบเก้าปีและฟลอเรนติโนลุยส์กองกลางตัวรับในวัยยี่สิบสามปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่แมวมองลิเวอร์พูลเนี่ยถูกตรวจพบได้ว่าเข้าไปชมเกมของเบนฟิก้าโดยพวกเขาถูกพบว่าเข้าไปชมเกมการแข่งขันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเบนฟิก้าคอลเลกชันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ซื้อดาวินเยสเข้ามานะฮะก่อนหน้านั้นนะครับก็มีโอกาสนะครับเพราะว่ากองหลังอย่างอันโตนิโอซิวาในวัยเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นนะครับแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีความเร็วนะครับส่วนกองกลางฟลอเรนติโนลุยกองกลางตัวรับในวัยยี่สิบสามปีเท่านั้นนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับคือไปดูเกมเบนฟิก้าลงเล่นเนี่ยไปจับตาดูสองคนนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับต้องรอชมนะครับสำหรับกองกลางและกองหลังนะฮะที่จะเสริมทัพในฤดูกาลหน้า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลเลยครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่แปดมีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ